สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
สุดช็อก น้องเทนนิสเตรียมอำลาทีมชาติหลังโอลิมปิก 2024 แฟนกีฬาไทยใจหาย น้องเทนนิส พาณิภัค เตรียมอำลาทีมชาติไทย หลังจบโอลิมปิก 2024 ลั่นขอสร้างประวัติศาสตร์เหรียญโอลิมปิกที่ 3 เผยมีอาการเจ็บสะสม น้องเทนนิสเปิดเผยในรายการ The Locker Room รายการใหม่ทางออนไลน์ของ PPTV เกี่ยวกับอนาคตของเธอ ก่อนจะได้รับคำตอบว่าเทนนิสมีอาการบาดเจ็บต่างๆ สะสมอยู่มากมายแล้ว เตรียมที่จะอำลาการแข่งขันในฐานะนักกีฬาทีมชาติ หลังจากการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสสิ้นสุดลง เพื่อเป็นการเติมฝันให้กับตัวเองและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาไทย เทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ได้มาเปิดเผยเคล็ดลับต่างๆ ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จบนเส้นทางนักกีฬา จนยืนอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัม ได้อย่างยาวนาน พร้อมเปิดเผยต้นกำเนิดท่าไม้ตายฮอกคิกที่มาจากการซ้อมหนักจนข้อสะโพกหลวม นอกจากนี้เทนนิสยังได้เปิดเผยผ่าน The Locker Room ว่าเอ็นไขว้หลังเคยขาดเมื่อปี 2017 จากการไปฝึกซ้อมที่ประเทศเกาหลี โดยเทนนิสยอมรับว่าปัจจุบันยังคงดูแลรักษาร่างกายอย่างดี เพื่อให้สามารถลงทำการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง แต่เหตุผลที่ยังไม่เข้ารับการผ่าตัด เพราะอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นที่ยาวนาน รวมถึงไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวพูดถึงการเลิกเล่นจากการเป็นนักเทควันโดทีมชาติไทยเอาไว้ โดยตั้งเป้าว่าหลังจบโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ก็จะเลิกเล่นทีมชาติ พร้อมกับเตรียมที่จะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังอยู่ในตอนนี้ ก่อนหน้านี้มีนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิก 2 เหรียญเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น คนแรกก็คือมนัส บุญจำนงค์ได้เหรียญทองมวยปี 2004 และเหรียญเงินปี 2008 อีกคนก็คือน้องเทนนิสได้เหรียญทองแดงปี 2016 และได้เหรียญทองปี 2021 ดังนั้นหากน้องเทนนิสคว้าเหรียญรางวัลใดรางวัลหนึ่งมาครองก็จะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของนักกีฬาจากประเทศไทย ที่ได้เหรียญรางวัลมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติถึง 3 สมัยติดต่อกัน สำหรับเรืออากาศตรีหญิง พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ชื่อเล่น เทนนิส เป็นนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทย กวาดรางวัลความสำเร็จมาแล้วทั่วโลก โดยเฉพาะการเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเหรียญทองจากเทควันโดโอลิมปิกฤดูร้อน 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น แข่งปี 2021 และเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกฤดูร้อน 2016 ที่ประเทศบราซิล ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัม รวมถึงเป็นแชมป์เทควันโดโลกปี 2015 รุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัม และปี 2019 รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัม
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ